พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เราสรรเสริญพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ก็ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันที่เราทั้งหลายเฝ้ารอที่อยากจะมีโอกาสถวายการสรรเสริญถวายการนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราด้วยนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นตรรกะธรรมดาทั่วไปนะครับตลอดสัปดาห์ ห้าหก วันที่ผ่านไป เราต่อสู้ดิ้นรนเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะครับมนุษย์ทุกคนมีความจำกัดมีเรี่ยวแรงมีความอ่อนแออยู่ในตัวของเรานะครับ ดังนั้นแน่นอนครับวันอาทิตย์ เป็นวันที่วิญญาณจิตของเราได้รับการพักผ่อน และร่างกายของเราก็ได้มีโอกาสหยุดพักสงบอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งสักวันหนึ่ง เราอยู่ใกล้ชิดที่พระบาทขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เข้าเฝ้าพระองค์รับการเล้าโลมจากพระองค์ รับพลังเพิ่มเติมสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายสำหรับวิญญาณจิตของเราทั้งหลาย สันติสุขที่เราทั้งหลายจะได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ความสุขความสงบที่เราจะได้รับนั้นไม่เหมือนกับที่โลกนี้ให้นะครับ ดังนั้นการพักผ่อนการพักสงบอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าที่ดีที่สุดที่มีคุณค่าสูงสุดสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนที่เป็นสานุศิษย์สาวกของพระองค์นั้นก็คือการมีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ในสถานนมัสการที่บริสุทธิ์เป็นการแยกตัวออกจากความวุ่นวายต่างๆและพักสงบอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าคุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่าการหยุดพักที่โลกนี้มอบให้กับเราทั้งหลายหยิบยื่นให้อาจจะเป็นการท่องเที่ยวอาจจะเป็นการที่เรามีโอกาสได้ไปนู่นไปนี่พักผ่อนทำในสิ่งที่เราคิดว่าดีแล้วอาจจะเดินทางไกลสัก สองสาม ชั่วโมงหรือไป ในสถานที่ธรรมชาติเพื่อจะพักผ่อนเพื่อจะหยุดพักไปที่น้ำตกไปนอนกางเต็นท์ไปค้างแรมไปทัศนศึกษาอะไรต่างๆก็แล้วแต่นั่นเป็นความสุขของโลกนะครับผมเคยคุยกันอย่างนี้ว่าการเดินทางจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับรู้สึกว่าก่อนที่จะไปนั้นเหมือนไก่จะบินตื่นเต้นโอ้กระดีกระดาตื่นตีสามตีสี่รอคอยรีบที่จะไปแต่พอกลับมาเป็นยังไงครับคำโบราณเขาบอกว่าตอนไปเหมือนไก่จะบินตอนกลับมาเหมือนประทานโทษนะครับเหมือนห่าจะกิน กลับมานี่เหงากันหมดเลยนะครับสมมุติว่าขับรถไปก็จะเหลือแต่คนขับรถเหลือแต่คุณพ่อที่ขับรถกลับมาที่เหลือหลับกันหมดสลบกันทั้งหมดเลยไปทะเลก็ดีไปไหนก็ดีดังนั้นเห็นไหมครับการพักผ่อนทางโลกนี้สนุกดีนะครับก็เป็นการได้มีโอกาสท่องเที่ยวแต่ถามว่าได้พักแล้วก็กลับมาหายเหนื่อยจริงหรือเปล่ากลับมาเหนื่อยยิ่งกว่าเก่าอีกนะครับเหมือนกับที่ผมได้กล่าวไปแต่ต้นน่ะนะครับตอนไปก่อนไปเหมือนไก่จะบินตอนกลับมาเหมือนห่าจะกินก็คือเหงากันเหน็ดเหนื่อยกันไปหมด แต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าการท่องเที่ยวไม่สำคัญหรือไม่จำเป็นหรือเป็นสิ่งที่ผิดนะครับผมกำลังกำลังเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าการพักผ่อนฝ่ายวิญญาณจิตการหยุดพักสงบฝ่ายวิญญาณจิตนั่นคือได้มีโอกาสนั่งอยู่ที่พระบาทขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับเราก็คือการได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับอาทิตย์นี้ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับและคริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเราก็ได้มีการนมัสการพระเจ้านะครับขยับขยายจากภายในพระวิหารมานมัสการที่ข้างๆพระวิหารที่มีร่มของต้นไทรอยู่แล้วก็เรากางเต็นท์อยู่ที่นี่ก็ใช้เป็นการสามัคคีธรรมนมัสการแบบ New Normal นะครับก็ทำให้เรามีโอกาสได้ใช้เวลากับพระเจ้าที่เป็นรูปแบบมากยิ่งขึ้นค่อยๆปรับค่อยๆทดสอบดูนะครับแม้ว่าสถานการณ์การระบาดโควิดต่างๆในพื้นที่ที่เราอยู่นี่นะครับจำนวนของผู้คนติดเชื้อและผู้คนที่ตรวจพบผลว่ามีเชื้อนั้นก็เพิ่มขึ้นทุกวันเป็นรายวันตอนนี้หัวละมีจำนวนนับหัวกันจะปาเข้าไปสองร้อยคนแล้วนะครับในพื้นที่ที่เราอยู่นี่ก็น่าตกใจบางทีเด็กๆของเราไปโรงเรียนนะครับตอนเช้าก็ตรวจโควิดกันไปดีๆพอไปถึงที่โรงเรียนปรากฏว่าเพื่อนๆอย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้เขาก็ไปร่วมงานฉลองปีใหม่ของชนเผ่าในเผ่าต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับกลับมาปุ๊บก็นำเชื้อมาแพร่ที่โรงเรียนนะครับมาแพร่ที่ครูบาอาจารย์ก็ติดกันระนาวเลยเราก็ต้องรีบพาลูกกลับมาแล้วก็ตรวจโควิดกันที่นี่อีกคราวนี้โรงเรียนก็สั่งหยุดกันอีก สิบสี่ สิบห้า วันต่อไปคุณผู้ฟังครับนี่เป็นสถานการณ์ที่เราเจอต้องตื่นตัวเป็นรายวันนะครับแม้ว่าเราพยายามมากที่สุดแต่ว่าก็ยังมีเหตุการณ์ที่ต้องเสี่ยงอยู่ทุกๆวันทำให้ใจเต้นตื่นเต้นหวาดกลัวกันแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ขอบคุณพระเจ้าลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์ตรวจเชื้อตรวจเช็คกันแล้วก็ไม่มีใครติดนะครับเราก็อยู่ร่วมกันตอนนี้ต้องระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับในการสามัคคีธรรมในการนมัสการพระเจ้าร่วมกันในวันนี้มีพี่น้องสมาชิกที่มาจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะครับเราก็มีการควบคุมป้องกันเว้นระยะห่างกันอย่างเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดมีปัญหามีเหตุอะไรในคริสตจักรของเรานะครับขอบคุณพระเจ้าและหวังว่าพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรใกล้บ้านท่านนะครับก็มีโอกาสที่จะไปนมัสการในคริสตจักรของท่านแต่บางที่บางแห่งไม่สะดวกจริงๆมันเป็นการเสี่ยงที่ไม่คุ้มเราก็มีโอกาสนมัสการทางออนไลน์หรือทางไลฟ์สดหรือในวิธีการต่างๆที่ท่านมีอยู่ที่คริสตจักรของท่านจัดบริการให้ก็ขอหนุนใจให้พี่น้องคุณผู้ฟังครับอย่าขาดการนมัสการวิธีไหนก็ได้พระเจ้ารับรองและพระเจ้าพอพระทัยในความตั้งจิตตั้งใจของท่านครับขออย่างเดียวอย่ามีเหตุอื่นมาอ้างอิงมาอ้างมาเป็นเหตุเป็นผลเป็นข้ออ้างที่จะไม่เข้านมัสการพระเจ้านะครับสิ่งไหนทำได้ทำเต็มที่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะพระเจ้ารู้จักจิตใจของเรานะครับพระเจ้าไม่ได้ดูข้างนอกพระเจ้าไม่ได้วัดผลจากสิ่งที่ตามองเห็นแต่พระเจ้าดูที่ความตั้งใจดูที่เจตนาของเราทั้งหลายครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะครับแน่นอนครับทุกวันอาทิตย์หนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันนะครับก็ได้มีเป้าหมายที่อยากจะหนุนใจให้พี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะครับมีโอกาสได้ใช้บทเพลงสดุดีนะครับในการมาอ่านมาศึกษามาใคร่ครวญด้วยกันในวันอาทิตย์ดังนั้น พระธรรมสดุดีวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนำมาใคร่ครวญด้วยกันนะครับอยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับพระธรรมสดุดีบทนี้มีอยู่สามข้อด้วยกันนะครับดังนั้นผมจะขอถือโอกาสที่จะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เป็นในลักษณะทั้งร้อยกรองและร้อยแก้วนะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังทั้งนี้นอกจากการที่เราจะเข้าใจพระคำของพระเจ้ามีโอกาสได้ภาวนาพระธรรมของพระเจ้าในเพลงสดุดีแล้วนะครับเมื่อเราอ่านในรูปแบบร้อยกรองไปด้วยเราจะได้รับความไพเราะความงดงามของฉันทลักษณ์ของภาษาที่ทำให้เรามีความซาบซึ้งและทำให้เราภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ในด้านภาษาของเราทั้งหลายไปด้วยนะครับผมจะขอนำพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ในลักษณะของร้อยกรองมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่วันนี้มีการประพันธ์ในรูปแบบของกาบยานีนะครับมีใจความดังนี้ครับ ประดาปวงข้าไทย ผู้รับใช้พระทรงศรี จงมาอย่าช้าที สรรเสริญองค์ผู้ทรงธรรม ผู้ที่มีเวรวาน ในพระวิหารหฤหัน ตื่นตัวโดยทั่วกัน ทำวัดค่ำตามเวลา ยกมือ อธิษฐาน นมัสการอย่าคลาดคลา สรรเสริญ องค์เจ้าฟ้า ผู้ยิ่งใหญ่ ในสากล ขอให้พระผู้สร้าง ทรงนำทางบรรลุผล อวยพรจากเบื้องบน สิโยนสถานแก่ท่านเถิด คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ที่ผมจะนำแบบร้อยแก้วธรรมดาในพระคัมภีร์มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับข้อหนึ่งถึงข้อสาม มีใจความว่า มาเถิดมาถวายสาธุการแด่พระยาเว ผู้รับใช้ทั้งสิ้นของพระยาเวเอ๋ย ผู้ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเว ในยามค่ำคืน จงชูมือขึ้นตรงต่อสถานนมัสการ และถวายสาธุการแด่พระยาเว ขอพระยาเวทรงอวยพรท่านจากสิโยน คือพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก คุณผู้ฟังครับบทเพลงสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นเพลงบทที่สุดท้ายของบทเพลงแห่ขึ้นจำนวนสิบห้าบทนะครับซึ่งเพลงเหล่านี้ก็ได้ใช้ร้องร่วมกันสำหรับพี่น้องที่มานมัสการพระเจ้าในพระวิหารนะครับเป็นการร้องถวายสรรเสริญพระเจ้าในหมู่ชนกลุ่มใหญ่นะครับซึ่งในพระคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นการกระตุ้นให้บรรดาพี่น้องสมาชิกนั้นได้ร้องเพลงหนุนใจให้ผู้รับใช้พระเจ้าหรือพวกมหาปุโรหิตหรือพวกเลวีทั้งหลายที่ปรนนิบัติรับใช้อยู่ในพระวิหารของพระเจ้าที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งวันและเขาจะต้องอยู่ยามและเฝ้าพระวิหารของพระเจ้าในตอนกลางคืนด้วยดังนั้นเพลงนี้จึงเป็นเพลงที่หนุนใจให้พวกเขาตื่นอยู่เสมอในการที่จะปรนนิบัติพระเจ้าทั้งกลางวันกลางคืนนะครับซึ่งในสองข้อแรกของสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นี้นะครับ ได้กล่าวถึงบรรดาปุโรหิตก็ดีพวกเลวีก็ดีที่ปรนนิบัติอยู่ในพระวิหารในยามกลางคืนนั้นนะครับเขาจะต้องมีท่าทีที่ตื่นตัวและมีการถวายการภาวนาอธิษฐานด้วยเสียงด้วยการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าที่มีความหมายจากหัวใจไม่ใช่พูดสิ่งใดออกมาลอยๆเหมือนท่องจำบทสวดเหมือน นกแก้วนกขุนทองแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะต้องเป็นคำภาวนาที่ออกมาจากหัวใจที่มีความหมายด้วยนะครับ ซึ่งทั้งบรรดาปุโรหิตก็ดีทั้งบรรดาคนเลวีก็ดีที่เฝ้าอยู่ในพระวิหารของพระเจ้าพวกเขาก็จะต้องหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันในการที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อที่จะได้รับพระเมตตาคุณจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้นะครับเราสามารถมองบทเรียนที่เราจะได้รับอยู่สองบทเรียนด้วยกันนะครับบทเรียนแรกนั้นเป็นการถวายสรรเสริญเป็นการยกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้าและอีกบทเรียนหนึ่งนั้นก็คือเราจะเห็นว่าเมื่อเราถวายสรรเสริญพระเจ้าแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะทรงโปรดอวยพระพรเรากลับคืนมานะครับดังนั้นท่าทีแห่งการถวายสรรเสริญจึงจำเป็นที่จะต้องมีการถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างถูกต้องด้วยนะครับ ในข้อที่หนึ่งนั้นนะครับบรรดาคนเลวีคนเหล่านี้ได้รับแต่งตั้งให้ดูแลพระวิหารของพระเจ้าสถานนมัสการของพระเจ้าที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีค่าในพระวิหารต่างๆนั้นให้อยู่ปลอดภัยและนอกจากนี้เขาก็มีหน้าที่ที่จะเฝ้าหีบแห่งพระสัญญาที่อยู่หลังม่านในบริเวณห้องที่บริสุทธิ์ที่สุดนั้นด้วย อีกทั้งจะต้องเฝ้าดูแลไฟที่อยู่ในแท่นบูชาและเทียนที่อยู่บนเชิงเทียนนั้นให้ลุกอยู่เสมอนะครับนี่เป็นท่าทีเป็นหน้าที่หลักๆที่ บรรดาปุโรหิตก็ดีคนเลวีก็ดีได้รับมอบหมายได้รับหน้าที่ที่จะดูแลพระนิเวศของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับและบรรดาคนอิสราเอลบรรดาประชากรก็จะต้องหนุนจิตชูใจพวกเขากระตุ้นเตือนพวกเขาด้วยการนมัสการด้วยการร้องเพลงสรรเสริญด้วยบทเพลงแห่ขึ้นเหล่านี้นะครับเพราะว่านั่นเป็นภาพของการถวายการนมัสการเป็นการให้เกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ กลับมามองถึงภาพของคริสเตียนเราทั้งหลายจากบทเรียนนี้นะครับเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนั้น เราได้ชื่อว่าเป็นปุโรหิตหลวงเป็นปุโรหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเราทั้งหลายก็จะเป็นเหมือนผู้รับใช้พระเจ้าที่ถูกวางมอบหมายให้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าในพระวิหารของพระเจ้าและเรายืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าที่จะปรนนิบัติพระเจ้าดังนั้นเราจึงควรที่จะมีการถวายสรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระสิริพระสง่าราศีของพระเจ้าพูดถึงพระคุณพูดถึงฝีพระหัตถ์สิ่งดีการดีต่างๆที่พระองค์ได้ทรงกระทำแก่เราทั้งหลายนี่เป็นภาพของการถวายสรรเสริญถวายนมัสการพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้ายกย่องพระนามของพระเจ้าดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องสำรวจดูชีวิตของเราพฤติกรรมของเราที่จะสะอาดและบริสุทธิ์ที่สุดในการถวายสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้านั้นทรงบริสุทธิ์เราทั้งหลายจะต้องบริสุทธิ์ถวายโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีในทุกโอกาสที่เราจะกระทำได้นะครับ และเมื่อเราถวายสรรเสริญพระเจ้าแล้วในพระคำของพระเจ้าตอนนี้พูดถึงว่าแล้วพระองค์ก็จะทรงโปรดอวยพระพรเราทั้งหลายจากสิโยน พระเจ้าผู้นั้นที่จะอวยพรเราคือพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เราต้องเข้าใจตรงนี้ว่าพระเจ้ามิได้อวยพระพรเราเพียงเพราะว่าเราถวายสรรเสริญยกย่องถวายเกียรติแด่พระองค์นะครับแต่เป็นน้ำพระทัยเป็นพระเมตตาคุณที่พระเจ้าจะอวยพระพรแก่มนุษย์ทั้งหลายทั้งคนบาปและคนชอบธรรมเหมือนกันแต่เมื่อเรารับทราบรับรู้ว่าพระเมตตาคุณของพระองค์มีมากมายขนาดนั้นเราถวายสรรเสริญพระเจ้าเราจึงรู้ว่าเพราะพระคุณของพระเจ้าเพราะพระพรและการอวยพรของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราเราจึงควรที่จะถวายสรรเสริญและควรที่จะขอรับพระพรจากพระเจ้าทูลขอการอวยพรจากพระองค์มิใช่เพียงเพื่ออวยพรเราเท่านั้นแต่อธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรคนอื่นอวยพรประเทศชาติของเราอวยพรผู้นำประเทศคณะรัฐบาลเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเอาใจใส่พวกเราทั้งหลายในบ้านในเมืองเราและที่สำคัญที่สุดอวยพรศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้าที่จะเป็นผู้ดูแลฝ่ายวิญญาณจิตเลี้ยงดูเราและอวยพรเราเพราะว่าในพระธรรมฮีบรูบทที่เจ็ดข้อเจ็ดได้กล่าวเอาไว้ว่าสิ่งที่ค้านไม่ได้คือผู้น้อยเป็นผู้รับพรและผู้ใหญ่เป็นผู้ให้พรนี่ก็หมายความว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรเราทั้งหลายผ่านบรรดาปุโรหิตของพระองค์และผ่านบรรดาผู้รับใช้เหล่านี้ดังนั้นจึงเป็นการดีที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าและอธิษฐานเผื่อผู้นำฝ่ายวิญญาณของเราด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับและมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายที่เป็นพรสำหรับเราทั้งหลายจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ สดุดีบทนี้เป็นบทสุดท้ายของบทเพลงแห่ขึ้น เป็นเพลงที่ประชาชนใช้หนุนใจเตือนใจกันและกันในระหว่างเดินทางมานมัสการพระเจ้าในเทศกาลหลักๆที่กรุงเยรูซาเล็ม พระธรรมสดุดีบทนี้เริ่มต้นด้วยการเชิญชวนให้มานมัสการและจากนั้นใช้คำว่าผู้ยืนอยู่ในยามค่ำคืน นั้นก็เล็งถึงคนเลวีเพราะว่าเผ่าเลวีถูกเลือกให้มาปรนนิบัติพระเจ้าในพระวิหารทุกเวลาเช้าและค่ำเขาจะต้องยืนสรรเสริญพระเจ้า ในวัฒนธรรมของชาวยิว การชูมือคือการนมัสการพระเจ้า แต่บางวัฒนธรรมก็อาจจะสรรเสริญด้วยความสำรวมพนมมือยืนตรงหรือเต้นโลดด้วยความชื่นชมยินดี จุดที่เราควรจะเน้นนั่นก็คือท่าทีของจิตใจและจิตวิญญาณภายใน มากกว่าวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน การนมัสการไม่ใช่ทำเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น แต่เราต้องนมัสการในการดำเนินชีวิตประจำวันทุกวัน คือการเชื่อฟังพระเจ้า สำหรับบทเพลงแห่ขึ้นได้จบลงด้วยคำสำคัญนั้นก็คือ พระยาเวห์ทรงอวยพร แม้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยการชูมือขึ้นไป แต่แท้ที่จริงพระเจ้าได้ทรงอวยพรเราจากเบื้องบนลงมา พรของพระองค์ยิ่งใหญ่ ครอบคลุมตั้งแต่ฟ้าสวรรค์ลงมาถึงแผ่นดินโลก แต่พรนี้ไม่ได้อยู่ไกลและอยู่กับมนุษย์เสมอคืออิมมานูเอลนามขององค์พระเยซูคริสต์ที่แปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา พระเจ้าสถิตกับโยเซฟไม่ว่าสถานการณ์จะรุ่งหรือจะร่วง และพระเจ้าก็จะสถิตอยู่กับเราเช่นเดียวกัน ไม่ว่าชีวิตของเราจะขึ้นหรือจะตกต่ำลงอย่างไร และพระองค์จะสถิตกับเราอย่างสมบูรณ์ในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ ดังนั้นขอหนุนใจเราทั้งหลายท่าทีในการนมัสการในการถวายเกียรติถวายสรรเสริญพระเจ้าเพื่อเราจะรู้ว่าเราจะมีโอกาสพัฒนาการนมัสการสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพราะนั่นเป็นการที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรเราและเตือนเราอยู่เสมอให้รู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราตลอดไป คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
มีเพลงที่ข้าชอบร้องชื่นใจตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ เป็นเรื่องกษัตริย์องค์พระผู้ไทยตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ข้าจะสรรเสริญพระนามตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ข้าจะสรรเสริญพระนามพระผู้ช่วยข้ามีพระคริสต์ผู้ให้ชื่นใจตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ชอบทำแต่สิ่งตามน้ำพระทัยตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ข้าจะสรรเสริญพระนามตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ข้าจะสรรเสริญพระนามพระผู้ช่วย ข้ามีพยานแจ้งในจิตใจตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ความกลัวและความสงสัยหายไปตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ข้าจะสรรเสริญพระนามตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ข้าจะสรรเสริญพระนามพระผู้ช่วย